ชัวร์แล้วล้านเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้ 4 กรกฎาคม 63 ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอรับเงินเยียวยา 3,000 บาทเข้าบัตรรวดเดียวพร้อมกันทั่วประเทศครับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮแล้ววันพรุ่งนี้ 4 กรกฎาคม 63 กรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาทให้กับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,140,000 คนทั่วประเทศที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงโควิด -19 มาก่อนโอนเงินเข้าบัตรวันเดียว 4 กรกฎาคม 63 นี้รอเฮได้เลยครับนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ได้อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐมาก่อนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตรวจสอบพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือจำนวนทั้งสิ้น 1,140,000 คนครับโดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนคืองวดของเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม 63 รวมเป็นเงิน 3,000 บาทต่อรายครับซึ่งสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1,140,000 คนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 ครั้งนี้ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐอีกทั้งต้องเป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรและโครงการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางโดยกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อดำเนินการจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money หรือการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับซึ่งจะโอนจำนวน 3,000 บาทจ่ายเพียงครั้งเดียวโอนวันเดียวพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 นี้ ทั้งนี้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางโทร 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการครับนี่ก็เป็นข่าวดีข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,000 บาทที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับยืนยันการดำเนินการจากกรมบัญชีกลางครับโอนแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ 4 กรกฎาคมวันพรุ่งนี้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงิน 3,000 บาททั่วประเทศจำนวน 1,140,000 คนครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ